อืม สาเหตุที่ชั่วโมงป้าบ่ขึ้น อืม อันป้าก็ไปอันอันนั่นอยู่เดะไปอันเอาบ้าน บ้านใหญ่แต่ก่อนป้าเดือนก็บ่มีอั่น ก็บ่มีบ้านสำรองเดะป้าเดือนก็เอาบ้านใหญ่ไปดันเขาเจ้าคือกันเดะแต่ว่าอั่น ก็ผ่าน ป้าเดือนก็เอาไปเอาบ้านใหญ่เพราะว่าป้าเดือนบ่มีบ้านอันนี้เนาะบ่มีบ้านสำรองแหม ป้าเดือนไปเบิ่งช่องใหญ่ๆเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่มีบ้านสำรองเดะ อันเห็นหลายคนอยู่เขาเจ้าว่าไลฟ์ซนไลฟ์มันนั่นเฮ็ดให้ชั่วโมงลดว่าซั้นเขาว่า หลายอยู่ อันบางบ้านเขาเจ้าเฮ็ดบ้านเดียวเขาเจ้าบ่เฮ็ดบ้านสำรองนำเขาเจ้าก็เอาบ้านใหญ่มา มาเบิ่งป้าเดือนหลายบ้านอยู่เดะที่เขาเอาบ้านใหญ่มา อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็ถือว่าผ่านไวอยู่เนี่ย ถือว่าเจ้าผ่านไวอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆอยู่ผ่านไวอยู่ดอกนะ เดี๋ยวป้าเดือนสิลองอั่นบ่เอาไปอั่น อั่นเอาบ่เอาไปอั่นอั่นเบิ่งผู้ใดบัดนี้ป้าเดือนสิขึ้นไลฟ์จนว่ามันจบก่อน สิอั่นเอาเอาบ่บ่เอาไป ไลฟ์จนจบจั่งค่อยไปบัดนี้ แต่ก่อนป้าเดือนก็เอาตั้งแต่ช่องนี้ล่ะไปบ่เซาเทื่อเพราะว่าป้าเดือนบ่มีอันนั้นบ่มีบ้านสำรอง เอาแต่บ้านใหญ่นี่ล่ะไป ฝนตกลงมาอย่างหนัก อั่นเห็นเพิ่นมาอั่น อั่นคอมเมนต์ไว้คลิปหลายอยู่ว่าเอาไลฟ์ชนไลฟ์ไปมันลดลงว่าซั้นเพิ่นว่า ไลฟ์ชนไลฟ์ไปลดลงบัดนี้ประเด็นสิบ่ลองเอาไลฟ์ชนไลฟ์ไปลองเบิ่ง ไป อั่น มีเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเอาไว้โทรศัพท์ไปไว้ท่าดันก่อน ไว้โทรศัพท์ไปไว้ท่าดันพี่น้องเราก่อนบัดนี้ สิเอาบ้านใหญ่ไว้โดนโดนจั่งค่อยสิเอาบ้านใหญ่ไว้เทื่อหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ คุณทนทาน คุณกระติบขอบคุณหลาย ๆ เด้อ <coughs> โอ้ย